สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเราสองคนอีกแล้วกับ Gang Talk Freedom Talk ทุกวันศุกร์หกโมงเย็นแบบนี้เลย และช่วงเวลานี้แหละค่ะ ที่เราจะเปิดรายการสดให้คุยกับแขกรับเชิญที่คุณสนใจเลย ช่วงนี้สนับสนุนโดยเอ
เอไอ
ไอเอสอยู่เคียงข้างคุณค่ะ
เอส อยู่เคียงข้างคุณครับและวันนี้ครับขอบอกว่าพิเศษมากๆเนื่องจากเป็นวันปีใหม่ด้วยนะครับผมเราเลยเชิญแขกรับเชิญพิเศษมาอีกหนึ่งท่านครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเชิญพี่ต้นนะครับผู้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของมังกาวอร์ดครั้งที่สามมาของประเทศญี่ปุ่น
อู้ อือหือ ใช่ค่ะ อืม
วันนี้ครับผมผมเชิญกับอีกหนึ่งนักเขียนสุดยอดการ์ตูนไทยอีกหนึ่งเรื่องครับเขาบอกว่าสุดยอดการ์ตูนไทยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในประเทศไทยในใจผมเลยนะโอ้โห้
โอ ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องแล้วนะครับผม
อยากรู้แล้วเขาเขาเป็นใครอ่ะขนาดครั้งที่แล้วก็ว่าเจ๋งแล้วครั้งนี้จะเจ๋งขนาดไหนพูดซะขนาดนี้เลยอ่ะ
ครั้งนี้นะครับต้องขอบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับเพราะว่าเขามีผลงานคร่ำหวอดในวงการการ์ตูนเนี่ยนานแล้วพอสมควรนะครับผม
อื
แล้วก็การ์ตูนครั้งนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องภาพหรืออะไรก็ตามเนี่ยสุดยอดมากๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองการ์ตูนไทยว่าเป็นการ์ตูนไทยที่ไม่ได้เรื่องภาพไม่สวยเนื้อเรื่องไม่ดีนะครับผมมีแต่ฉากว่างๆโล่งๆนะครับผมขอบอกครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะพลิกความรู้สึกของคุณแบบพลิกฝ่ามือเลยทีเดียว
ม อ่า อู้ อยากรู้แล้วค่ะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นใครบ้างพูดซะขนาดเนี้ย
ถ้างั้นอย่ารอช้าดีกว่าครับผมมาเชิญกับแขกรับเชิญของเราครับผมกับพี่มนตรีคุ้มเรือนนะครับแล้วก็พี่อรุณทิวาจากผู้วาด OGRE KING ครับผมราชันอหังการราชันยักษ์ครับเชิญครับ
อู้
ก่อนอื่นนะครับผมสวัสดีก่อนเลยดีกว่าครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
บ แม่มาเจอกันชมหน้านักเขียนไทยชั้นยอดคนนี้นะครับผมขอบอกดีใจมาก
เดี๋ยวก่อนค่ะแหมแนะนำมาแล้วว่าพี่มนตรีกับพี่อรุณทิวาและคนไหนเป็นใครอะคะยังไม่รู้เลย
ๆครับผมคนไหนเป็นพี่มนตรีคนไหนพี่อรุณทิวาครับ
อ่าผมมนตรีครับ
อ่า
อ่าถ้าเกิดให้เรียกก็มนตรีแล้วกัน
ผมอรุณทิวาครับ
อ้าวไม่เรียกพี่มนตรีค่ะ
โอเคครับ อันนี้
อรุณทิวาครับ
ครับผมให้เรียกเรียกว่า
เรียกเอแล้วกันครับพี่
อ่าเรียกพี่เอก็ได้นะครับส่วนผมมาริโอเมาเลอร์นะครับผมให้เรียกก็เรียก้วรคุณแมนนี้แล้วนะครับผม
ได้ค่ะ อุ ย
ครับ
ไม่เกี่ยวเลย
แต่ก่อนอื่นขอทำมาหากินนิดนึงนะครับผม
อ่าฮะ
เนื่องจากวันนี้นะครับเราเชิญกับแขกรับเชิญสุดยอดมาอย่างนี้เนี่ยก็ชาวว่าเพื่อนๆทางบ้านก็สามารถพูดคุยกันได้ด้วยนะครับผมใครที่อยากพูดคุยกับนักเขียนการ์ตูนของเรานะครับขอบอกว่าสุดยอดมากๆส่งข้อความของท่านมานะครับผมที่เบอร์
อือหือ ใช่แล้ว
สี่ เจ็ด สี่ สอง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 ครับ
สอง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 ค่ะ
และข้อความจะมาหลั่นล้าอยู่หน้าจอนะครับไม่แน่นะครับว่าคำถามไหนถูกใจเราจะหยิบยกขึ้นมาถามแน่นอนอ่า
ถูกต้อง มาถามกันเลยดีกว่าอะอย่างที่พี่คอมเมนต์บอกตอนแรกว่าพี่เขาเขียนหนังสือการ์ตูนชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ถูกต้อง ครับผมชื่อเรื่องว่าสุริโยไทยครับผม
โอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เอาจริงๆดีกว่านะครับผมเรื่องอะไรเอ่ยตอนนี้
ครับ OGRE KING ครับอหังการราชันยักษ์
อ๋อโป๊กเกอร์ที่ต้องได้บวกเรียกยี่สิบเอ็ด
โอเกอร์ครับ
โอเกอร์ครับโอ
โป๊กเกอร์
ที่แปลว่ายักษ์นะครับ
อ๋อ
อ๋อนะครับผม
อ๋อโอเกอร์ที่แปลว่ายักษ์เหรอคะ
อือฮึ
ครับ
จะว่าเนื้อเรื่องต้องเกี่ยวกับยักษ์แน่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับหมายความว่าเป็นนักการเมืองที่ยักยอกเงินได้สินสินบนมา
โอ้ยอยากรู้จังเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วจะชวนพี่เขามาทำไมก็ถ้าพูดเองขนาดนี้
ว่าจะตลกกันถึงไหนนะครับเอาจริงๆกันดีกว่านะครับผม
อันนี้คือการ์ตูนไทยจริงๆใช่ไหมคะโอเกอร์คิง
อือฮึ
ครับ
อ๋อฟังชื่อตอนแรกนี่ไม่รู้ว่าเป็นการ์ตูนไทยเลยนะเนี่ยนึกว่าของแบบญี่ปุ่น
เขาบอกว่าภาพสวยมากๆเลยด้วยนะครับผมว่าแล้วก็ขออนุญาตหยิบมาโชว์นิดนึงนะครับผมอ่าพังพังพัง้
จริงเหรอ โอ
จริงไหม
สวยจริงด้วยอ่ะ ว้าวอย่างนี้
ข้างในเจ๋งกว่านี้อีกนะครับ
สมแล้วที่พูดเกริ่นตอนต้นว่าแบบ เปลี่ยนใจได้เลยคนที่คิดว่าการ์ตูนไทยไม่ดีเนี่ย
ใช่ไหมครับผมอ่ะเข้าเรื่องคำถามกันต่อดีกว่านะครับผมื
อ ม
สำหรับพี่ๆสองท่านนี้นะครับผมก็คร่ำหวอดในวงการมานานละใช่ไหมครับผมไม่ทราบว่าอยู่ในวงการบันเทิงในเชิงของการ์ตูนเนี่ยนานเท่าไหร่กันแล้วครับ
อือฮึ
ก็ของผมก็เริ่มมาตอน เอ่อสักอายุยี่สิบครับ
อายุยี่สิบ
โอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ตอนนี้สิบแปดครับ
อันนี้สิบแปดนะครับผมเราย้อนเวลากันไป
ทำไมลดลง
เอ่อเกือบเกือบจะยี่สิบแปดแล้วครับ
แปดปี
อืม
อืม
เกือบแปดปีแล้วใช่ไหม
หน้าเด็กมากๆเลยนะครับผมหน้าเด็กกว่าผมอีกนะครับ
ก็
แล้วพี่มนตรีอะคะ
แล้วพี่มนตรีล่ะครับ
อ่าผมเริ่มตั้งแต่เรียนจบนะฮะ
ตั้งแต่เรียนจบ
อ่าก็ประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วตอนนี้อายุ
อ่า
สามสิบ
อันนี้สามสิบ
ใช่ครับ
ครับผมก็รุ่นเดียวกับน้องถานะครับผมอายุสามสิบ
บอกไปเลยแล้วกัน
ว้าย
เอาละครับ
ยังไม่ถึงนะคะ ก็ก็พอๆกันประมาณเจ็ดแปดปีแล้วใช่ไหม
อือฮึใช่
ใช่ครับ
คะก็
ใช่
ผม
นานนะ
จริงๆเริ่มต้นพร้อมกันที่บริษัทเดียวกัน
ครับ
อ่าฮะ
อื
อ๋อ
เริ่มพร้อมๆ
ม
ใช่ครับ
กันเลย
ครับผมและสำหรับเรื่องนี้ครับผม Ogre King นะครับผมมีการเขียนสองท่านคือพี่เอกับพี่มนตรี
ในเล่ม
อือฮึ
แล้วแบ่งงานกันยังไงครับสลับกันเขียนโคโรนา
อ๋อไม่ใช่ครับก็คือผมจะรับดูแลหน้าที่เกี่ยวกับเอ่อแต่งเรื่องแล้วก็เขียน
อ่าไม่ใช่ครับ
storyboard แล้วก็ดูพวก concept รวมๆของการ์ตูนเรื่องนี้ครับ
อ
อ่
อือฮึ
ื
า
ม
อ่าผมรับผิดชอบเรื่องภาพทั้งหมดนะครับอ่าร่างภาพตัดเส้นทุกอย่างจนจบทั้งตอน
ครับ
ครับ
อ่
อ่าฮะ
ถือว่าทำ
า
ประมาณนั้น
งานด้วยกันเนาะ
ใช่ครับผมอยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับ
อ๋อ
อ่าไม่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับการถามว่าจดทะเบียนกันเมื่อไหร่
ฮะ ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่แล้วนะครับเอามาต่อกันดีกว่านะครับผม
แล้วอย่างเรื่องราวในเรื่องคะอย่างตอนแรกที่บอกว่าอ่ะชื่อเรื่องเกี่ยวกับยักษ์แล้วใช่ไหมเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะ
ใช่ครับ
ก็จะจริงๆ Ogre King จะเป็นเรื่องของพระเอกชื่อชินคือเขาเป็นครึ่งคนครึ่งยักษ์คือพ่อของเขาเป็นยักษ์
อืม
เพียงแต่ว่า พ่อของเขาเนี่ยถูกคนชั่วจับตัวไปครับเขาก็เลยต้องออกเดินทางเพื่อตามหาพ่อของเขานี่คือเอ่อเรื่องย่อ
เรื่องคร่าวๆอ
คร่าวๆครับ
อื
ืม
จะเป็นอย่างนั้น
ม
คือแล้วเขาก็ต้องไปผจญภัยต่างๆนานาอย่างเงี้ยคะ
ใช่ใช่
แล้วก็เจอเพื่อนเจอพวกอสุรกายเจอพวกตัวร้ายต่างๆครับซึ่งเขาต้อง
อ๋อ
ผ่านไปให้ได้แล้วมันจะมีเรื่องของเวทมนต์เรื่องของเอ่อสงครามมาเกี่ยวข้องด้วยประมาณนั้นนะครับ
ไปฟังดูก็น่าสนุกแล้วเนาะแล้วเมื่อกี้ดูภาพโหเจ๋งอะ
ใช่ไหมใช่ไหมหัวความสุดยอดมาก
ผู้หญิงก็สวยเอกด้วย
เอ็กด้วย
ไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบคือแบบสวยเลยอะ
เขาเรียกว่า service fan service นะครับผมเป็นจุดขายของการ์ตูนชายด้วยนะครับผมแล้วสำหรับเรื่อง
อ๋อโอเคโอเคค่ะ อื ม
Ogre King นะครับผมวาดมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับทั้งชีวิตวงการที่วาดการ์ตูนเนี่ยแล้ว Ogre King นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วครับผม
เพิ่งเขียนได้ปีกว่า
อ่ะเริ่มงานมาได้หนึ่งปีเศษๆนะ
อ๋อปีเดียวเองเหรอ
หนึ่งปีเศษๆ ตอนนี้เอามากี่เล่มแล้วครับ
ตอนนี้มี
หาหาเลย
บนแผงมีห้าเล่มครับแต่นับอ่าแต่นับเล่มศูนย์รวมไปด้วยนะ
บนแผงมีห้าเล่มแล้ว อ่า
อ่ามีหนึ่งถึงสี่แล้วก็เล่ม zero ครับ
ครับผมหนึ่งปีห้าเล่มนะครับผมตกเฉลี่ยเล่มละ
อ่า
กี่กี่วันโอ้ยบวกเลขไม่เก่งด้วยนะครับผม
เอ่อ ก็ตกไปประมาณสักสามเดือนหรือสองเดือนครึ่งจะได้เล่มหนึ่ง
โอ้
สามเดือนสองเดือนครึ่งเล่มหนึ่ง
สำหรับถามถามว่านานนะ
ใช่ไหม
คือถ้าอยู่กับเล่มหนึ่งอะสามเดือนเลยเหรอ
แต่ว่าถ้าเกิดถามเป็นคนวาดการ์ตูนจริงๆนะครับจะเห็นเลยว่าไม่นานนะครับเร็วมากๆเลยด้วย
เร็วเร็วมาก
เร็วมากๆครับผมเพราะว่าการ์ตูนหนึ่งหน้าเนี่ยครับผมที่เห็นขนาดเนี้ยไม่ได้วาดกันแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงนะครับหนึ่งหน้าใช้เวลากี่วันครับ
อืมถ้านับ
สมมติตั้งแต่ขั้นตอนการคิดเรื่องเลยเฉลี่ยกันแล้ว
ก็เอาเอาเป็นตอนตอนดีกว่าง่ายกว่าคือคือตอนหนึ่งเนี่ยผมแต่งเรื่องเขียน
อ่าได้ครับ
storyboard ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อือฮึ
คือหนึ่งอาทิตย์นี่เฉลี่ยเฉลี่ยนะคือถ้าถ้าช่วงไหนมันสมองมันแล่นเนี่ยสองวันสองวัน
ครับ
อ๋
ก็เขียนเสร็จแล้ว
อ่
อ
แต่ถ้าช่วงไหนมันตันๆคิดอะไรไม่ออกอาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
า ครับ
แล้วค่อยส่ง storyboard ให้พี่มนตรีดูอีกทีหนึ่งครับ
อื ม
อืม
เอ่อคำตอบที่บอกว่าได้วาดเร็วขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
เอาเอาเป็นว่าครอบคลุมไปถึงความเร็วด้วยแล้วกันคือผมคิดว่า ตามมาตรฐานของ cartoon ญี่ปุ่นแล้วอ่ะก็คือจะเป็นหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งตอนอยู่แล้วเท่าที่เรารู้กันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการที่รวมเล่มออกสองเดือนครึ่งหรือสามเดือนออกเล่มหนึ่งก็ถือว่าตามมาตรฐานซึ่งเราก็ได้ตามนั้นอยู่
ครับผม ใช่ครับผม อืม โอ้โหเท่ากับว่าวาดเกือบจะอาทิตย์ละตอนเลยทีเดียว
นะฮะ ใช่ครับ
ครับประมาณนั้น
โอ้ถือว่าต้องมีฝีมือสูงมาก
ถูกต้องนะครับผมขอถามกันครับว่าหนึ่งตอนนี้กี่หน้าครับ
อ่าตอนนี้สิบเก้าหน้าฮะสิบ
สิบเก้า
มาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเหมือนกัน
เก้าหน้า ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับผมถึงบอกนะครับว่าคุณภาพของเรื่องนี้เนี่ยมาตรฐานโลกเลยนะครับยอดจริงๆนะครับ
เจ๋งมากๆอืม แล้ว แล้วอยากรู้จังเลยว่าที่แต่งที่คิดมาเนี่ยค่ะแบบมีไอเดียมาจากไหนบ้างหรือว่าแบบอยู่ดีแล่นมาเลยหรือมันต้องมีแรงบันดาลใจบ้างไหมคะ
ก็คือตอนแรกที่ที่ที่ผมกับพี่มนตรีจะมา เขียน cartoon ที่สยามอินเตอร์คอมิกเราก็คิดว่าเอ้ยเราอยากจะเขียน cartoon อะไรบ้างเพราะแต่ละคนก็มีไอเดียหลากหลาย
อืม
อือฮึ
ครับ
ผมก็ถามพี่มนตรีว่าเอ้ยพี่มนตรีอยากเขียน cartoon แนวไหนพี่มนตรีก็บอกผมว่า ชอบแนวประวัติศาสตร์
โอ
ส่วนผ้มก็รู้สึกว่า อยากเขียนแนวแฟนตาซีมาบ้างเพราะเรื่องก่อนที่เคยเขียนเขียนกีฬา
อ่า
เรื่องนี้อยากแฟนตาซีก็เลยเอาประวัติศาสตร์กับแฟนตาซีมาผสมกัน
อือฮึ
ครับ
ก็คือจะจะเหมือนเอาเนื้อเรื่องช่วงประวัติศาสตร์ของธนธนบุรีตอนต้น
อ่า
มาอิงกับเรื่องรามเกียรติ์มา
อ
ผสมกันให้เป็นื
ม
cartoon อิงประวัติศาสตร์แฟนตาซีเรื่องนี้ครับ
อือฮึอือฮึ
ถ้าว่าเรื่องราวในเรื่องนี้มีประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่
ครับก็กึ่งกึ่งมากกว่าคือไม่อยากให้เรียกว่ามันเป็นว่าประวัติศาสตร์คือผมเอาประเด็นประวัติศาสตร์มามาเล่นใน
อ่า
cartoon มากกว่า
อ่
อือฮึอือฮึ
อ่าคือมันจะมีเขาจะมีชื่อพญาตากมีชื่อศิลป์มี
า ครับ
อือฮึ
ตัวละครหลายตัวที่มีชื่อในประวัติศาสตร์แต่ผมก็
ครับ
ก็แค่จะบอกว่าเขาไม่ใช่คนในประวัติศาสตร์นะ
อ๋อ
ผมแค่อิงมาเฉยๆ
โอเคนะครับผมและนี่ครับผมคือจุดคร่าวๆนะครับผมของ
ประมาณนั้นครับ
OGRE King นะครับอาหารการราชันยักษ์ว่าแต่ว่านะครับผมขั้นตอนข้างในเนี่ยจะลึกขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนและก็ยากเพียงใดนะครับช่วงหน้ามาติดตามกันแบบจ่าๆครับตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่เดียวครับ จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวหนึ่งเซ่